ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีต่อไปนะครับถัดจากลัคนาราศีตุลนั่นก็คือชาวลัคนาราศีพิจิกนะชาวลัคนาราศีพิจิกคุณมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนดาวอังคารอยู่ในภพการเงินอยู่กับดาวศุกร์คู่มิตรใหญ่การเงินการทองของชาวลัคนาราศีพิจิกน่าจะขยับดีขึ้นด้วยโยกเกณฑ์ของดวงดาวต่างๆตามที่ผมได้อธิบายได้พูดให้ฟังไปแล้ว แล้วก็ยังอธิบายได้เพิ่มเติมอีกว่าชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับมีดาวพฤหัสไปลอยอยู่ในตำแหน่งปทุมเกณฑ์พฤหัสอยู่ในภพที่สี่ พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยเป็นโยกเกณฑ์ที่ดีแล้วก็ไปอยู่กับดาวอาทิตย์คู่มิตรใหญ่ถ้าอธิบายความมาถึงตรงนี้มันก็สามารถที่จะบอกได้ว่าสัปดาห์หน้าก็เป็นสัปดาห์ที่ดีของชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นสัปดาห์ที่ดีของชาวลัคนาราศีพิจิกดาวคู่ครองลอยมาอยู่ในเรือนการเงินอยู่กับดาวอังคาร คู่ครองจะนำพาซึ่งโชคดีหรือว่าลู่ทางหรือโอกาสที่ดีมาให้ชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างแน่นอนนะครับวันจันทร์และวันอังคารนะครับเป็นสองวันที่เราจะต้องใช้โซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กค่อนข้างที่จะมาก ในเรื่องการติดต่อประสานงานต่างๆไปดูนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกพอพุธพฤหัสเป็นช่วงสองวันที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามสองวันนี้อาจจะมีใครอยากจะมาทำตัวมารู้จักกับคุณก็ได้นะครับ แล้วก็วันศุกร์เสาร์เป็นสองวันที่เหน็ดเหนื่อยมากในเรื่องของงานฟังเสียงผมนะมากนะครับ มีอะไรที่ต้องให้คุณทำแล้วก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากๆหรือท้าทายหรือเป็นงานที่จะต้องแก้ปัญหา แต่สัปดาห์หน้าถ้าจะเหนื่อยก็เหนื่อยอยู่แค่สองวันก็คือวันศุกร์และวันเสาร์นั่นแหละ นะครับเอ่อไอ้วันพฤหัสและศุกร์นั่นแหละนะครับพอวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็แฮปปี้ขึ้นส่วนในเรื่องของการเงินผมบอกไว้เลยว่าจะมีเงินทองใช้ตลอดไม่ต้องกังวลว่าเงินจะขาดมือไม่ต้องกลัวว่าเงินจะไม่พอใช้นะครับมีเงินใช้ตลอด แล้วก็พอวันเสาร์และวันอาทิตย์สองวันนี้ก็จะไปอบอวลในเรื่องความรักนะ คนพิจิกที่มีแฟนอยู่แล้วคนรักจะ มีสิ่งดีๆให้ซึ่งกันและกันนะครับเป็นอะไรที่ทำให้ชาวพิจิกนั้น อารมณ์ดีแล้วก็มีความสุขไม่น้อยแต่สำหรับชาวพิจิกที่ยังโสดอยู่สัปดาห์หน้าระวังคนมีเจ้าของเข้ามาวุ่นวายมาทำให้เราจุกจิกใจนะ บางทีเราก็ไม่ได้ชอบมันนะเออแล้วมันก็ทำตัวมาอีอ๋อมาทำตัวมาใกล้ชิดกับเราส่วนถ้าเกิดเป็นผู้ชายชาวพิจิกระวังผู้หญิงมาทำมาใกล้ๆกับเราแล้วมันจะมาขอความช่วยเหลือในเรื่องการงงการเงินทำให้เราหงุดหงิดใจเปล่าๆไปดูให้ดีกันแล้วกันนะชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี